สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางของเราเมื่อวานให้สามกับห้านะครับก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆถือว่าปังๆเนาะมาอย่างละสองรอบนะครับ ฮานอยพิเศษสองหนึ่งเก้ากับห้าสี่นะครับพี่ๆน้องก็ ท่านรอบแรกเนาะท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสี่ตรงๆเน้นๆนะครับท่านใดจับวินก็นี่เลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ส่วน วี ไอ พี เอ่ยปกตินะครับ สามห้าห้ากับสองศูนย์เนาะก็ท่านใดเอา ห้านะครับไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าห้านะครับสามตัวพี่ๆดูดิ สามห้าสอง ห้าสามหนึ่งเนาะอันนี้เข้ามาสามห้าห้านะครับ เกือบแตกสามตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนะครับเข้าไปที่สองศูนย์นะครับ รอบนี้มาสายรูดกับสายจับวินนะครับ วี ไอ พี นะครับสามหนึ่งสามกับสามสามนะครับท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับก็เข้าไปที่สามสามกับหนึ่งสามเนาะของเราเข้าไปตัวเจาะสามหนึ่งเน้นๆนะครับ ท่านใดจับวินตารางก็นี่เลยเนาะ ก็ถือว่าปังๆนะครับสำหรับแนวทางเมื่อ วานวันที่สิบห้านะครับ ส่วน วันที่สิบหกนะครับพี่ๆแนวทางวันที่สิบหกก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ให้ไปที่เลขหก เลขศูนย์เลขเจ็ด เลขสอง เลขสามนะครับ ปิดท้ายนะครับพี่ๆปิดท้ายด้วยเลขเก้านะครับผม สายวิ่งวันนี้นะครับ สายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่ง อืมนะครับพี่ๆผมให้วิ่งไป ที่เลขศูนย์นะครับให้วิ่งไปที่เลขศูนย์เนาะ สายรูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลข สอง นะครับผม ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามตัว ให้ไปที่สองศูนย์สาม ศูนย์สองหกนะครับ ศูนย์ สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง หก สอง เจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม ศูนย์กับสองนะครับเลขเด่นตาราง ก็นะครับผมประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางก็ขอให้โชคดีนะครับรับทรัพย์ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ